ไปดู patch กัน patch วันที่ 1 กุมภาอัปเดตสมดุลเกม meta เกมอยู่ในจุดที่ดีเยี่ยมในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมามี deck ต่างๆ มากมายที่ประสบความสำเร็จ และมีการ์ดใหม่ๆ มากมายที่สร้างรูปแบบการเล่นที่น่าทึ่ง เราอยากให้เป็นอย่างนั้นต่อไป ดังนั้นใน OTA นี้เป้าหมายของเราจึงเน้นไปที่การปรับปรุงการ์ดที่คนเล่นน้อย อันนี้ก็จริงตามที่เขาบอกนะ ตั้งแต่ patch ที่ Blob โดน nerf ใช่ไหมหลังจาก patch นั้นมาก็ meta ก็หลากหลายขึ้น deck ทำลายกลับมาเล่นได้ deck ชูริ deck Move Dark Darkhawk Ronan อะไรเงี้ย meta ค่อนข้างหลากหลายเล่นได้ทุก deck ใน patch OTA ที่ตามมาอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ย เขาก็จะไปโฟกัสที่การ buff แทน ไปดูกันว่ามีอะไรโดนปรับบ้าง ใบแรก Luke Cage Luke Cage จากเดิมคือ 2 Energy พลัง 3 ความสามารถต่อเนื่อง Luke Cage จะทำให้การ์ดในพื้นที่เดียวกันกับ Luke Cage เนี่ย ไม่ถูกลดพลัง เปลี่ยนใหม่ครับ เป็น 3G พลัง 4 แล้วความสามารถต่อเนื่องของ Luke Cage ก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมก่อนหน้าที่มันจะโดน nerf ก็คือณตอนนี้ Luke Cage จะกันให้การ์ดทุกใบ ทุกเลน ทุกพื้นที่ของเราไม่ถูกลบพลังต่อสู้นะ ต่อเนื่องมาจากการ nerf Luke Cage รอบที่แล้วอ่ะ ตอนที่ nerf Luke Cage รอบที่แล้วเขาบอกว่า Luke Cage มันเป็นการ์ดที่ทรงพลังเกินไปเมื่อเทียบกับ 2 Energy ที่เราเสียไปใช่ไหมลง Luke Cage ไป turn 2 แล้วหลังจากนั้นก็คือ deck ลดพลังอะไรก็ตามที่เราไปเจอ มันจะไม่สามารถลดพลังเราได้อีกเลย แบบแก้ทาง combo ไฮอีโบแก้ทาง combo The Thing Cyclops อะไรเงี้ยด้วยการ์ด2จี้ง่อยๆใบเดียว ซึ่งถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนมันทรงพลังเกินเขาก็เลย nerf มัน แต่พอ nerf มาแล้วมันก็ดันอ่อนเกิน ไม่มีคนเล่น ตอนนี้เขาก็เลย buff มันกลับมาครับในเมื่อมันทรงพลังไปที่ 2 Energy เขาก็เลยทำให้มันกลายเป็นการ์ด3 Energy แทนนะ พวก deck ที่เคยใส่ Luke Cage อย่าง Sera Toxic อย่าง deck อะไรกับฮาร์สมาร์ทอะไรเงี้ย ก็จะกลับมาใส่ Luke Cage กันเหมือนเมื่อก่อน แต่ Luke Cage ก็จะไปเล่นกับโบ3ไม่ได้แล้ว Luke Cage ในโบ3ก็จะหายไปตลอดกาลนั้นเท่านานโบ2ก็เช่นกันใช่ไหมเอาจริง Luke Cage นี่เคยอยู่เกือบทุกโบเลยปะเมื่อก่อนอยู่โบ1ด้วย ตอนเป็นพลัง 2 ก็เป็นของสำคัญในโบ2พอพลัง 3 ก็เป็นของสำคัญในโบ3แล้วตอนนี้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ มันคือยุคสมัยของ Cerebro 4 C4 เดี๋ยวไว้คงต้องไปลองเล่นดูครับ คือความสามารถของ Luke Cage มันค่อนข้างเหมาะกับ Cerebro นะ ถ้าโบไหนใส่ได้มันก็อาจจะทำให้โบนั้นเก่งขึ้น เดี๋ยวไว้ลองเล่นดู เดี๋ยวไว้ลองเล่นดู ใบถัดไป Hulkbuster ครับ Hulkbuster จากเดิม 3G พลัง 5 จะโดนใช้คำว่าโดน nerf ได้ไหมใช้คำว่าโดนปรับแล้วกัน โดนปรับเป็น 2 Energy พลัง 3 ครับ ลดค่าร่ายลงแล้วก็ลด stat ที่ Hulkbuster จะบวกลง เขาอยาก nerf deck ทำลายที่มันเป็นปัญหานะเขาบอกว่า Deadpool ใน meta ก่อนหน้าเนี้ยก่อน patch nerf จะมามัน crazy เกิน เลยอยากจะลดพลังที่ Deadpool ได้ buff ลงจากบรรดาการ์ด buff ต่างๆใน deck Deadpool แล้วหวยก็มาออกที่ Hulkbuster ครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่อยาก nerf Hulkbuster ให้มันแรงให้มันหนักเกินไป เพราะว่า Hulkbuster ก็ยังเป็นการ์ดที่เอาไป combo กับ deck อื่นๆได้ deck Move deck Phoenix Force อะไรเงี้ยเขาก็เลยลด Energy ให้มันด้วยเหลือ 2 Energy ซึ่งเขาก็หวังว่าการปรับเปลี่ยนนี้จะทำให้ Deadpool เบาลงและในขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้พวก deck Multiple Man อ่อนลง แล้วในขณะเดียวกันก็อาจจะไปเพิ่มกลยุทธ์ใหม่ๆ ในการเล่นกับ Hulkbuster ซึ่งจากความเห็นส่วนตัวของผมอะ่ะมันไม่ได้ทำให้ Deadpool เบาลงเลย เพราะว่าณตอนนี้curve ของ deck Deadpool อ่ะคือ turn 1 Deadpool turn 2 Hulkbuster แล้ว turn 3เริ่มทำลายได้เลย ถ้าเป็นเมื่อก่อน Hulkbuster 3G อ่ะคือมันต้อง Deadpool บนสนามก่อน แล้วก็ Hulkbuster turn 3แล้วค่อยเริ่มทำลาย turn 4ใช่ไหมแต่ณตอนนี้มันทำได้ไวกว่าเดิม ซึ่งถ้าคุณ Deadpool turn 1 turn 2 Hulkbuster Deadpool เป็น 4 เป็นพลังต่อสู้ 4 turn 3คุณทำลาย Deadpool จะกลายเป็น 8 turn 4คุณลง Deadpool ไปทำลายอีก Deadpool จะกลายเป็น 16 turn 5คุณลง Deadpool ไปทำลายอีก Deadpool จะกลายเป็น 32 stat max สุดของ Deadpool ในกรณีที่แบบ combo ติดนะ turn 6คือ 32 แบบใหม่ ถ้าเป็นแบบเก่าลง Hulkbuster turn 3ทำให้ Deadpool เป็น 6 ทำลาย turn 4เป็น 12 ทำลาย turn 5เป็น 24 turn 6ลง Deadpool อ้าว มันก็แรงขึ้นไม่ใช่เหรอ แบบเก่าลง turn 3 combo ติดทำลายได้ทุก turn แรงสุด turn 6คือ 24 แต่แบบใหม่คือ 32 ถ้าทำลายได้ทุก turn มันแปลกๆเพราะวะหรือกูคิดเลขผิด ส่วนใน deck อื่นๆ ใน deck Multiple Man มันก็ทำให้ combo Multiple Man combo Phoenix Force เบาลงเนาะแต่ก็แลกมากับการที่เราสามารถเล่นการ์ด move ได้เยอะขึ้นเหรอ turn 2 Multiple Man turn 3 Hulkbuster ติด แล้วเราสามารถเล่นการ์ดอย่าง Ghost Spider ใส่ Multiple Man ได้เลยตั้งแต่ turn 3 เล่นการ์ดอย่าง Iron Fist พร้อม Hulkbuster ได้เลยใน turn 3 นั่นก็คือสิ่งที่ได้มาแลกกับพลังที่เสียไป อาจจะไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ปะส่วนตัวชอบแบบเดิมมากกว่านะครับ ถ้าเป้าหมายของเขาคือการปรับเพื่อทำให้ Deadpool เบาลงอ่ะผมคิดว่ามันไม่เบาลงแน่ๆ มันไม่เบาลงแน่ๆ ก็ให้เวลาเป็นตัวตัดสินแล้วกัน ต่อไปครับ Heimdall Heimdall จากเดิม 6G พลัง 8 ได้ buff กลายเป็น 6G พลัง 9 ครับ ในระหว่างที่เราประเมินการค่าร่าย 6 หน่วยอย่างต่อเนื่อง เราได้เห็นว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะ buff พลังต่อสู้ให้ Heimdall เราคงพลังของ Heimdall ไว้ที่ 8 หน่วยเพื่อให้รอดพ้นจากลูกเตะชางฉี แต่ตอนนี้เกณฑ์ของไอ้หนุ่มนั่นเฮ้ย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  ทำไม official เรียกชางฉีว่าไอ้หนุ่มนั่นแล้ววะฮัลโหล official คุณดูอยู่ปะเนี่ย ทำไมมันกลายเป็นไอ้หนุ่มนั่นแล้ววะ เราจึงเพิ่มพลังต่อสู้ให้การ์ดใหญ่ๆที่มีพลัง 8 หน่วยได้อีกเล็กน้อยอ่ะก็ปรับให้ Heimdall มันเก่งขึ้นสอดคล้องกับการ์ด 6 Energy ใบอื่นๆ ก่อนหน้านี้ที่เขาเก็บ Heimdall ไว้ที่พลัง 8 หน่วยตลอดมาเนี่ย คือเขาอยากให้ Heimdall มันหลบลูกเตะชางฉีได้ เลยไม่ buff พลังให้มันไป 9 หน่วย แต่ตอนนี้ไอ้หนุ่มนั่นมันเตะ 10 แล้ว เตะพลัง 10 ขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่เป็นปัญหาถ้า buff Heimdall ขึ้นมาเป็น 9 หน่วยนะครับ ก็เก่งขึ้นนิดนึง เก่งขึ้นนิดนึงสำหรับการ์ดปิดของ deck Move อย่าง Heimdall ไม่มีอะไรพูดถึงมาก มันนิดเดียวจริงๆ อ่ะไปถัดไป Spider-Man 2099 ครับ จากเดิม 4G พลัง 6 จะได้ buff ได้ buff เหรอครับ จะได้ buff กลายเป็น 5G พลัง 9 Spider-Man 2099 เป็นการ์ดที่มีสถิติต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมาระยะหนึ่งแล้ว เขาไม่เคยเป็นการ์ดที่แย่ที่สุด แต่เขาก็ไม่เคยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเช่นกัน เราอาจจะพิจารณาการปรับเปลี่ยนที่มากกว่านี้ในอนาคต แต่ตอนนี้เราตัดสินใจที่จะทดลองปรับค่าพลังก่อน เหมือนกับที่เราได้เคยบอกไว้ในอัปเดตที่แล้วของ Hercules เราอยากจะลองปรับการ์ด Move ที่มีค่าร่ายสูงๆให้หลากหลายขึ้น ถือเป็นโอกาสที่เราจะได้สำรวจประเภทเอฟเฟกต์และค่า stat ที่การ์ดควรจะเป็น และอาจจะช่วยให้การ์ดมีสถิติ และอาจจะช่วยให้การ์ดที่มีสถิติต่ำได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งก็สืบเนื่องจาก patch ที่แล้วที่เขา buff Hercules เขาบอกว่าอยากให้การ์ด move ต่างๆเนี่ยมันมีค่าร่ายต่างกัน ค่าร่ายแต่ละค่าร่ายก็ควรจะมีการ์ดเก่งๆหนึ่งใบ ซึ่งในเมื่อ Hercules มันเป็น 4G ซ้ำกับ 2099 เขาก็เลยปรับ 2099 เป็น 5G ซะเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมากวน Hercules ปรับเป็น 5G พลัง 9 ถ้าพูดถึง stat อะ 5G พลัง 9 นี่คือสูงอันดับต้นๆเลยนะ ค่ามาตรฐานของการ 5G ส่วนมากมันคือ 8 หน่วยใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่แลกมาก็คือ combo ต่างๆของ 2099 มันจะเล่นยากขึ้นเยอะ เพราะว่าตอน 2099 เป็น 4G อ่ะ มันเก็บไว้เล่น turn 5 ได้ แบบ turn 5 ลง 2099 คู่ Ghost Spider 2099 คู่ Iron Fist เราเลือกเตะการ์ดได้ตั้งแต่ turn 5 เลย แต่ณตอนนี้พอมันเป็น 5G แล้วเนี่ย แปลว่าเราต้องลงมันไปใน turn 5 แล้ว turn สุดท้ายค่อยใช้ Heimdall ย้าย turn สุดท้ายค่อยใช้ Ghost Spider ย้าย อย่างเงี้ยเหรอ มันยากกว่าเดิมมากเลยอะมันยากกว่าเดิมมากเลยอะ turn 6 เราถูกบังคับให้ต้องเล่นการ์ด move แน่ๆ เท่านั้นใช่ไหมถ้าเราอยากให้2099ติด แถมฝั่งตรงข้ามเห็น2099ตั้งแต่ turn 5ฝั่งตรงข้ามมันก็รับมือได้ ในกรณีที่เขาได้เปิดก่อน เขาอาจจะลงตัวไปให้2099เตะ ให้ไม่เตะโดนการ์ดสำคัญเขาอาจจะลง armor อาจจะลงนู่นนี่นั่น ไม่รู้อ่ะมันเรียกว่า buff ได้จริงเหรอ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าทำให้การ์ดเก่งขึ้นอ่ะ ก็ให้ stat เป็นตัวตัดสินแล้วกัน เดี๋ยวผ่านไปเดือน 2 เดือน ถ้า Spider-Man 2099 มันยังอ่อนอยู่เดี๋ยวเขาก็ปรับเองครับ อย่างที่บอกไปเขาอาจจะพิจารณาปรับเปลี่ยนมากกว่านี้ในอนาคต อ่ะ แล้วก็มาสุดท้ายใน patch นี้ครับ Ghost จากเดิม 1G พลัง 2 ได้ buff stat กลายเป็น 3G พลัง 5 ครับ ความสามารถของ Ghost คือจะทำให้การ์ดเราเปิดทีหลังเสมอนะ ส่วนตัวผมคิดว่าเก่งมาก เก่งมาก เพราะว่า 3G พลัง 5 คือ stat มันสูงมากนะ ใน deck ที่ต้องการเปิดทีหลังอยู่แล้วอย่าง deck Sera Miracle น่ะ ต่อไปนี้อาจจะเลือกใส่ Ghost เข้ามาใน deck เองเลยก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไป stat มันสูง แล้วการที่ Ghost อยู่ใน deck Sera Miracle เนี่ย มันก็จะทำให้ deck ไม่ต้องกังวลว่าจะเล่นใบนั้นดีหรือเปล่า จะเล่นใบนี้ดีหรือเปล่า จะได้เปิดทีหลังหรือเปล่า เราไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ถ้าเราใส่ Ghost เข้ามาใน deck ว่า Ghost จะทำให้เราเปิดทีหลังตลอด แนวทางการเล่นของ Sera Miracle ที่อยากแก้ทางฝั่งตรงข้ามอยากเปิดทีหลังใน turn สุดท้ายก็ยังเล่นได้เหมือนเดิม แถมเรายังได้การ์ด3 Energy stat เบิ่มๆมายืนอยู่บนสนามอีก แต่ว่าการเปิดทีหลังมันก็มีข้อเสียใช่ไหมการเปิดทีหลังในเกมนี้มันก็มีการ์ดที่สามารถมาเคาน์เตอร์ได้ ถ้า Ghost ใน Sera Miracle มันเก่งเกิน มันเก่งเวอร์ วันหนึ่งอะไรออดก็กลับมาปัดเป่านะครับ ที่ชอบวันนี้ก็ Luke Cage กับ Ghost มั้ง209นี่ไม่อยากพูดถึงนะครับ แต่เดี๋ยวก็คงได้ลองแหละ เดี๋ยวคงได้ลองHeimdall ก็เฉยๆ Hulkbuster ก็ดูเหมือนจะเป็น buff